เกมที่เกม
โอเคสวัสดี สวัสดีคนมาผม locknas ครับโอเค จบแล้ว จบจบจบ
ทำไมไวจัง
เอโอเค คือมันมีเป้าหมายจะไปนรกไงแบบต้องอัดให้ดูหน่อย เดี๋ยวผู้ชมงงโอเคครับ นะ ข้างล่างนี้ คุณใครเนี่ย นายสร้างฟาร์ม โอเค งั้นเราผมจะตัดไปตอน ที่เราสะสม emerald ครบเลย โอเคเรากลับกันอีกครั้งนะ part ตอนนี้ผมได้ไป นั่งก็ไปนั่งเนี่ย นั่งทำฟาร์มกับนายนะครับโอเค เราก็จะไป Nether กันแล้ว ยี่หยะยี่หยะนะครับ ยี่หยะนายนายเป็นไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้าง
โคตรเหนื่อยเลยโคตรเหนื่อยเลย
โอเค
รู้ไหมทำฟาร์มมันเหนื่อยแค่ไหน
ไอพีโอเค
รู้ไหมเราทำฟาร์มมาตั้งแต่ตอนนี้นี่ตอนกี่โมงนะตีสองใช่ไหมตีสอง
ตอนไหน ใช่ ตอนนี้ตีสี่ครึ่งแล้วเนี่ย
ตีสองกว่าตีสี่จะห้าจะห้าทุ่มแล้วไอ้จะตีห้าแล้ว
โอ้ย โอเคครับ เราได้มาแปดสิบอันใช่ไหม ใช่ใช่ ไปเราไปแลก
ครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้ว โอเค ถึงเวลาแล้วที่เราจะไปแลกกันเลยนะครับ กับรับการไป Nether แหม part นี้นี่โหดครับ ไป Nether ไม่ใช่มันแบบจุดไฟไม่ได้เงี้ย
เงิบ
<laughs> ร้องไห้
เงิบเลยอย่างนั้นน่ะเงิบ
เกิบอะเกิบอะ
เงิบ
เกิบอะบ้าบ้าบ้า
อย่า fail นะขอละอย่า
บ้าบ้า
fail อย่า fail
อย่า fail นะ fail กูจะลงคลิปนี้อ่ะ เออ โอเคครับ มาเลยครับ blaze powder นี่นี่นี่ดูดูอันนี้หกสิบสี่บาท อ่าต่อไป
ต่อไปอะไร
ต่อไป creeper creeper เค อันนี้สิบหกบาท ครบได้มาแล้วสองอย่างครบแล้วนะครับอ่าเผื่อใครสงสัยจะทำอะไรนะครับ จะทำไฟชาร์จนะครับไป ไปเอาถ่านกัน นี่เราได้ของครบแล้ว อู้อู้ครับครับแล้ว อืมครับแล้วครับ โอ้โห นี่ดูที่มือ ไฟชาร์จอ้าวอ้าวไฟชาร์จอ้าวอ้าวจุดจุด
เฮ้ยไปแค่ ไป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  เย้
จุดว้าวเย้ ฮู
อ้า
เย้เข้าไปแล้ว
ไปดิเข้าเลยครับรอเลย
โอ้โห Nether
ปิงโห Nether นี่ครับเฮ้ยมีของด้วยมีของด้วย อ้าว
Nether
ไม่ได้
มีอะไรในกล่อง อ้าว อ้าวทุบไม่ได้ด้วย อ้าว อ้าว
อ้าว
อ้าว อ้าว พี่เป็นเจ้าของเกาะยังทุบไม่ได้เลย
ทุบเสร็จไปได้
อ้าว
อ้าว
อ้าว งอกงาน
อ้าว
งอกงานสิครับ อ้าวทุบไม่ได้
งานงอกครับ งานงอก
อ้าว อ้าว
งานงอกอืม
อ้าว มันเฟลหนักกว่าเก่าอีก
โคตรเปลืองอย่างนี้เอาไปซื้อนี่ดีกว่า
อืม เอาไปซื้อไก่มาดีกว่าเนาะเอ
เออ
เปลืองไปไหน
เดี๋ยวผมไปแลกถังนมรอดีกว่าเพื่อทำฟาร์มไก่
เป้าหมายต่อไปคือ การเลี้ยงไก่นะครับนะครับเราก็จะทำใน part นี้แหละนะ
ไอ้นี่ achievement ของพวกเราคืออันสุดท้ายก็คือต้องติดหนึ่งในสิบ
นี่ดูดิ ที่หนึ่ง
ติดหนึ่งในสิบ
นะครับติดหนึ่งในสิบที่หนึ่งไม่เอาหรอกมันยากเกินไปเออ
นะครับต้องติดหนึ่งในสิบของเกาะที่ดีที่สุดนะครับผมที่ยอดเยี่ยมนะฮะ
เพื่ออะไรอ่ะนี่คือแบบไม่ได้อะไรดีขึ้นมาเลยได้แค่ไอ้ประตูที่โผล่ขึ้นมาสวยโอ้ยสวยจังเลยอ้าวสวยสวยเว้ยโอ้ยสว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 ยอ่ะสวยมาถ่ายรูปคู่หน่อย นายมาถ่ายรูปคู่หน่อยมันสวย
แป๊บนึงสิขอขอขอแลกไข่ก่อนขอแลกไข่ก่อน
มันสวยมาก มันสวยเกินมันสวยเกินไปละมันสวยโคตร สวยจะไม่รู้จะสวยยังไง
มาใส่ลูก อ่ะ
ถ่ายถ่ายถ่ายตรงประตูนรกนี่ประตูนรก นี่ไอประตูหอกนะครับ เอาไข่ใส่หัวด้วยกดไข่แล้วทับแฮท ถือไข่แล้วทับแฮท
อืม
ทับแฮทแต่ทับแฮทถือไข่แล้วทับแฮทแต่กดทับแฮท
ทับแฮทเขียนไงวะทับแฮทเขียนไงวะทับแฮทเขียนไงวะ แฮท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  อ๋อครับขอโทษ
นี่โอเค โอเคครับก็นี่เห็นไหม เย่เย่
เอ
เย่ป่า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 เกินเกินมันจะมันเสียงอะไรเนี่ยโอเค โอเคครับการเปิดไก่ครั้งที่สองนะครับเหมือนอย่างกับเปิดกล่องเลย ซี เอส จี โอ อะไรเงี้ย นะครับ
ผมจะเปิดทีเดียวเลยนะครับ
กาชานะครับกาชาไข่
ผมจะปาทีเดียวเลยปาเร็วๆทีเดียวเลยผมจะปาแบบรัวๆเลย
นะกาชาไข่ตอนนี้เรามีกาชาอยู่กี่ฟองครับ
มีอยู่แปดฟองครับ
นะครับตอนนี้จะได้หรือไม่
มาเราจะปาทีเดียวเลย
จะได้
เยอะๆๆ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 จ้ะอ้าว
อ้าว
ตาย
What the fuck แต่ดันไม่ได้
ไม่ได้ เออไม่ได้สักตัวเลย
เฮ้ยโถ่เอ้ย
เป็นเรื่องที่แย่มากนูบสุด
อัดอัดอัดคลิปแป๊บ โอเคครับสวัสดีคุณมาครับผม locknas นะครับโอเค เราจะมา เราได้หญ้ามาแล้วนะครับจากการที่ผมไปซื้อมานะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้หญ้าแม่งหายกลายเป็นไม้นะครับ
ๆลากอ้อย
ผมอุตส่าห์ขอตังค์ให้
ขอตังค์เลยนะครับเออโหดจัดประหยัดจริงเคียวโปเต้
พี่ตีให้ผมตกลงมาทำไมเนี่ย
เที่ยวไงทำไมมีสึก
โอเคครับงั้นเราจะมา มาขยายพื้นที่กันเลยนะครับ ตรงนี้แล้วกัน สอง
ดูข้างล่าง
สาม
สี่ห้าหกนะครับข้างล่างใหญ่มากเลยนะครับ นี่เราต้อง สี่ ห้าหก เออใช่คุณผู้ชมยังไม่รู้นะเป้าหมายเราคือการเป็นหนึ่งในสิบนะครับของเกาะสกายบล็อกนี่นะครับซึ่ง ประมาณร้อย part อะถึงจะได้เป็นหนึ่งในสิบ เออเผื่อใครสงสัยที่ฟิวไหนนะฟิวที่คุมนะทุย ไม่มีหินเลย
นะครับคนดังนะครับเออนะ
ขอใหม่ดิ
เออ yes
ขอใหม่ดิ ไม่ใช่ว่าตัวเองยังพูดไม่คล่องเลย
มาแล้วเราจะสร้างฟาร์มสัตว์กันนะครับ เงื้อ เดี๋ยวเราจะสร้างจากบล็อกไม้ jungle นะครับ
มีฟาร์มสัตว์ขนาดเล็กนะครับ เงาะมังคุด ทุเรียน มังคุด เออตาย สองหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าแล้ว หลังตัวลงหกเจ็ด โอ้ย โจโจโจ ผมเป็นแรปหน้าใหม่หน้าใหม่โอโจด้วยโอโจด้วย เฮ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเพลงอะไรล่ะ ถึงปานกลางนั่นไงสามสี่ห้าหกเอาตกเยอะเจ็ดแปดเก้าสิบยี่สิบโอเค ตกเลขด้วย
พี่พี่รับเนสพี่รับเนส
อะไรครับ
กรณีสูบ พี่
อะไรพี่เปาพี่เปาจะมาทำอะไรผม
ฟิวฟิวนักสูบ โดนสูบบ่อยมาก
คือสายสูบอยู่แล้ว
เวลาผมยืนอยู่เฉยๆพี่ก็จะฆ่าเอ้ยจะไอ้นั่นผมอย่างเดียวเลย
เวลาเวลาพี่เฉยๆฟิวก็จะฆ่าพี่อะ
ยำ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 
ฟิลครับอินฟิเนสต่อยหลองต่อยหลองต่อยหลัง คือใคร
นั่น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 
อ่าฟิวอะไรอ่ะ
นั่นนั่นนั่น
อ่ามันไม่ดีนะฟิว ฟิวเล่นอะไรอ่ะ ฟิวเล่นอะไร
ฟิวเล่นอะไรเนี่ยฟิวเล่นอะไรเนี่ย
ฟิว ฟิวเล่นผิดคนละฟิวเล่นผิดคนละ ฟิวเล่นผิดคนละฟิว ฟิวเล่นผิดคนละ ฟิวเล่นผิดคนละ
ฟิวนี่เล่นผิดคน
เออตายว่าจะฆ่า
What the fuck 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 fuck
ฟิวเล่นผิดคนละ ฟิวเอ้ยฟิว ผิดคนละครับ
ผมนี่เล่นผิดคนเลย
ห้าบาท น่าดีใจมาก คนดีเนี่ยลองพิมพ์ไปดิขอตังค์ ขอพิมพ์ไปดิขอตังค์หมื่นหนึ่งครับเออ ขอเพิ่มอีกสักหมื่นหนึ่งได้ไหมครับ จะทำอะไร ไม่ให้ไม่ให้ อุ้ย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  อุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บ จริงหาทางเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้ เดินมา สิบห้าอัน เป็นเนี่ยบล็อกหญ้ากราสบล็อกเนี่ยต้องลอมลามมีดิน
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ ว้าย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 
เสียงแม่ง
โอ้ยโอ้โทษที โอ้โอ้
ใครเอาขวานไปเอาขวานขึ้นมานี่
ไม่ห้า
เอาขวานขึ้น
มา
เอาปากกาครับ
สี่ตัวเองด้วย เฮ้ยลาวาก็ไม่มีแล้วเนี่ย
ผมได้ diamond ผมดีใจมากเลยครับผมได้ diamond
ใคร ผมรู้สึกดีมากเลย เลยครับ อยู่ในอยู่อันดับไหนแปดสิบห้า จะพูดทำไมไม่เอาจากเกาะเลยเนี่ยไม่เออบ้ามาก
Obsidian หายไปไหนอะ
อ้าวฟิลไป
แล้วมันหายไปไหน
ไปหาคืนมาเลยมันต้องใช้ที่
ไม่กด
ไม่ใช่ขุดแล้วนะ
ไม่มีอะไรไปดูมาแล้ว
ฟิว
ไปหาให้มันมา
เปลืองนะเนี่ย
อ้าวงานงอก
เอาลืมไปที่ขุดเหล็กมาขุดแล้วมันไม่ได้นี่นะเพราะว่าเราขุดแล้วมันจะดับ
งานงอกครับ
โอ้ย
ไปหาให้พี่
ไฟแจ็คที่ไหนจุด จะเอาไฟแจ็คที่ไหนจุด
ไฟชาร์จผมหมดเลยเนี่ย
มีไฟชาร์จอยู่อันหนึ่งมีไฟชาร์จอยู่อันหนึ่งแต่ไม่มี obsidian ไม่มี
ไฟชาร์จอ้าว
obsidian อ้าว
เฮ้ยใครเอาไฟชาร์จมาจุดเล่นเนี่ย อ้าว อ้าว
ชิบหายโอ้โห
อ้าว ใครวะ
หัวเลย
ผมไม่ได้กดนะเว้ยเมื่อกี้เนี่ยผมไม่ได้กดนะ
เออเปลือง
คือคือผมหยิบออกมาใช่ไหมผมหวังว่าจะไปจุดให้
และไข่
นี่ผมกดผิดเลยผมไปกดที่ขวา
เอาเอา กำเลย
หายไปอีกแล้ว
ผมหยิบออกมาผมจะไปวางให้ไงผมจะไปจุดประตูล็อกให้ นี่คลิกขวา
เฮ้ยมันยังจบไม่ได้ไม่มี obsidian
เออแต่ไม่เป็นไรมั้งตอนนี้ผลผลิตเราก็เยอะอยู่แล้วอะเออ
เอาไปขาย
เอาข้าวไปขายสักครึ่งตันก็พอแล้ว
เขาไม่มีใครบ้าง
ผมลืมเป้าหมายตัวเองไปได้ไงเนี่ย เป้าหมายเราต้องทำบ้านไอ้ทำ ฟาร์ม
ทิ้งไปหมดทุกอย่างแล้วพี่เหลือแค่อาหารอย่างเดียวเอาไว้ประทังชีวิต
ไปเลยไปเลยไป
ประทัง ไม่เตียวล้อเล่นเลย
เน็ตไปแล้วเน็ตไปแล้วเน็ตหลุดเมื่อกี้เน็ตหลุด
อ๋อ ตกกระจายพลอยโจร
เป็นอาชีพ
ผมลิขิตคือการเกี่ยวอะไรวะ
ตัวใหญ่ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเพลงอะไร อะไรอะไรครับน้องฟิวเอฟ เร็วดีจังเนาะคนดูคลิปคลิปละเท่าไหร่อะประมาณเท่าไหร่ ใช่อะ สองแสนเลยไม่ไม่หมายถึงคนดูคลิปอะประมาณคลิปละเท่าไหร่ จะไปดูไปดู โอเคถึงเวลาแล้ว รอบรั้ว หลบบนบ้านเห็ดของเปาเลย
โอ้ผมวางหญ้าไปแล้วนะครับตอนนี้
วันนี้ดีกว่า
ผมวางหญ้าไปแล้วหญ้าหญ้าวางไปแล้วว่าว่าหญ้าวางออก ช็อกตายคาคอม
พี่ปาไม่ต้องมาเกลียนผม ธรรมชาติเนี่ย
โอเคนะครับ พี่เดชครับ
จี ดีเอส ครับ
พี่นายครับ
จี ดี เอส ครับ
พี่นายครับ
นาย
จี ดีเอสครับ
พี่นาย พี่นายกูยังไม่ได้ถามอะไรเลย
โปเกมอน โปเกมอนภาค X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  มันอยู่ที่ไหนครับ
จี ดี เอส ครับ
เย็นๆภาค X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  นะครับ
พร
จี ดี เอส ครับ
ครับ แล้วน้องก็ตอบกลับไปส้นเตียงครับอยากเห็นคนไทยบินได้
ไม่เห็นเว้ย ต่างดาวชาวไร่อ้อย
เอ้ยใครกอกกอกเปิดประตู เปิดออกดูว่าใครมา
เปิดประตู เปิดออก
เปิดออกดู
ออกดู
ว่าใครมา ตื้อตื้อตึงตึง โอเคครับเราใกล้เลิกอ่านแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออันนี้ก่อน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเคครับสำหรับ part นี้นะครับเราก็สร้างฟาร์มต้นไม้ไม่ใช่ ฟาร์มอา สัตว์เสร็จแล้วนะครับเราต้องรอสัตว์เกิดนะครับเราต้องเอาดินมาวางนะครับเดี๋ยวผมไปซื้อดินมาอีกทีนึงแล้วกันนะครับก็สำหรับ part หน้าเราก็ จะมาดูความคืบหน้าไม่รู้จะว่าดูอะไรนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ bye แจ้อี Minecraft Skyblock ตอนวิธีการสร้างบ้านหลอกลวง
หลอกลวงมากไหมครับ
ดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนกันอ้าว
หลอกลวงมากไหมครับ หลอกลวงมากไหมครับ
เมื่อเราทับ โอ้ยพอเมื่อเราทับซีเนี่ยเราจะเห็นรูปเตียงนะซึ่งมันบอกให้สร้างบ้านนะครับวันนี้เราจะมาสร้างกันนะครับอย่างแรกนะผมจะสร้างบ้านจากไม้ jungle แล้วกันนะครับ ไม่เดี๋ยวมันบอกให้สร้างจาก oak wood ใช่ป่ะ อืม
อ้าวเงียบไปเลยพี่
อ๋อโอเค ฮะฮะ ฮะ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  ไม่มีไม่เงียบนะ
เอาหินหน่อยไหม
แล้วก็ crafting table แล้วก็ เตาเผานะครับมาเราก็จะเอาเตาเผาแสนประหยัดนะครับ เตาเผานี่ไว้นะครับประหยัด โอเคครับ เดี๋ยวเราจะสร้างตรงไหนดีสร้างอ่า อ่า สร้างตรงไหนดีวะ บ้านก็โคตรเล็กเลยจะยังจะเลือกที่สร้างอีกงั้นเราขยายพื้นที่อีกแล้วกันนะครับดีครับ
อ้าวยาวอีกเหรอได้ได้ได้
โอเคแค่นี้พอแล้วมั้ง โอเคครับมาเราจะมา
อ่าอ่า
สร้างนะครับอ่ะอย่างแรกเราก็วางเราต้องวางนี่ใช่ไหม bookshelf นะครับอ่ะวางไว้ตรงนี้ crafting table crafting table นะครับเราก็ วางไว้ตรงนี้ไม่ใช่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มานะครับเราก็ crafting table นะวางไว้ตรงนี้แล้วก็เอากระจก
อ่าฮะ
กระจกแป๊บหนึ่ง นะ เอาเตียงเตียงอยู่ไหนนี่ไงเตียงนะครับเตียงนี่ก็ได้จากการล่าแยงมุมนะครับแล้วก็วางเตาเผาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็วางประตูนะครับประตู นี่นะครับ แล้วเราก็วางกระจกนะครับกระจก นี่นะครับเราก็สามารถทำ quest สำเร็จแล้วนะครับ นี่นะครับนะนี่เรานี่คือบ้านนะครับ อ่า quest ก็ได้มาซึ่งนี่นะครับ lapis นะครับบล็อกนะครับแล้วก็โอ้นี่ได้เพลงมาด้วยแล้วก็กล่องเพลงด้วย มาเปิดฟังเลยดีกว่า
งั้นอันนี้ขอเป็นบ้านผมเลยนะ
อ้าวบ้านพี่สิ
ที่นี่
บ้านนี้แหละขอละขอละ ยึด <laughs> ยึด
บ้านพี่คิดจะไป
ไม่ให้
เฮ้ยพี่สร้างตั้งนาน
<laughs> ยึด
โอ้ยลืมเปิดเสียงเพลง
ยึดนะครับ <laughs> ยึดเดี๋ยวป้ายฉันไปไหนป้าย
โอ้เพลงเพลงเพราะมาก ตึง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 
ป้าย ป้ายอยู่ไหนอะ
ตึง นี่ได้บล็อก lapis มาด้วยมันจะได้เลเวลเท่ากับนี่ป่าวะ เท่ากับ อะไรอะ
ลาปิดเก็บไว้ลาปิดอ่ะ
เก้าร้อยหกสิบใช่ไหม lapis โอเคไหนลองวางสักเกาะสักอันหนึ่งนะครับแล้วดูเลเวล
สิบเลเวล
ไหนดูเลเวลให้หน่อย ตอนนี้เท่าไหร่
เฮ้ยเพิ่มมาสิบเลเวล เพิ่มมาสี่กว่าเพิ่มมาสี่กว่าเพิ่มมาสี่กว่า
โอ้โห โอเคถือว่าเพิ่มเลเวลได้อยู่ ตือ
เดี๋ยวขอดูอีกรอบได้ไหม เลเวล
ตือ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  ตือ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 
ไม่สี่ก็ห้าเนี่ยแหละเพิ่มอ่ะ
ตอนแรกมันเก้าร้อยหกสิบเลย
ใช่อ่ะก็ลงสิบเหรอ
เออ
โอเคปั๊มต่อปรับ
อืมโอเคครับถือว่าได้บล็อกมาเพิ่มเลเวลนะครับสำหรับการทำ quest นี้นะครับโอเคก็สำหรับในอีกไม่กี่วินาทีผมจะทำอะไรต่อนะครับก็ จะไปหาทางทำ quest แล้วกันนะครับอ่ะโอเคครับก็สำหรับช่วงเวลานี้ขอจบเพียงนี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่วินาทีต่อไปนะครับ บายแจ้อี
มามา
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมแบ่งปันให้เพื่อนด้วย